ขอขอบคุณ ทีมงาน สมาคมกุ้งตะวันออก นะครับที่ได้ให้โอกาส มา ถ่ายทอดความรู้ ให้กับ เพื่อนเกษตรกร นะครับครั้งแรก ได้บ่อแรกก่อน พอรอบที่สองได้อีกห้าบ่อ สิบกว่าล้าน พอสิบกว่าล้านก็ไปเลี้ยงเพื่อนเลยที่ไมการ์เด้น แล้วก็พอเลี้ยงเสร็จ ก็บอกเพื่อนว่า เที่ยวหน้าถ้าเออปีหน้า ปีหน้าถ้าได้ยี่สิบล้าน จะซื้อฟอร์ดเรนเจอร์มาขี่เล่นเลย ฟอร์ดเรนเจอร์รุ่นใหม่ที่ออกมาตอนนั้น สามพันสองร้อย ซีซี เสร็จแล้วก็ ครบไม่ทันถึงปีนะ ครบเดียวเจ็ดบ่อ เจ็ดบ่อ ได้ ยี่สิบสี่ล้าน คิดเอาเองเลยบ่อหนึ่งกี่ล้านไม่รู้ รอบที่รอบที่สาม พอรอบที่สี่ห้าหกเจ็ด สี่รอบนี้ยี่สิบทุกรอบยี่สิบขึ้นยี่สิบขึ้นทุกรอบเลย ยี่สิบล้านขึ้นทุกรอบเลย ที่ผมพูดแบบนี้ เรียกร้องความสนใจว่า เลี้ยงกุ้งสูตรคนจนน่ะ ยืนยันว่าเลี้ยงได้ ยืนยันว่าเลี้ยงได้ โดยไม่ต้อง เลี้ยงแบบเดิมๆข้างๆก็ไม่ได้ปู พี อี ตรงกลางก็ไม่ได้ดูดเลน นะครับตรงกลางก็ไม่ได้ดูดเลน แต่ความรู้ทั้งหมดนั้น ผมเองไม่มีความรู้อะไรเลย นะเพียงแต่ไปเอามาจากสิบอาจารย์ นะ ผมก็ต้อง เอ่ยเอ่ยเอ่ยถึงเอ่อสิบอาจารย์ของผมก่อน อ๋อผมจะเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งที่ยืนยันว่าเลี้ยงได้ณวันนี้ ได้ถึง ปีที่ห้ารอบที่สิบแล้วนะครับ นะอาจารย์คนแรกของผมนะครับ อาจารย์เดชาสิริเตชะวงศ์ ปัทวีฟาร์ม ที่ฉะเชิงเทรานี่แหละ เป็นฟาร์มเพาะลูกกุ้ง ผมก็บ่นให้นั่งกินเหล้ากันบ่นว่า เออ เออผมจะไม่เลี้ยงแล้วไปไม่รอดแล้ว ขาดทุนมาสองปีแล้ว เออ แกบอกว่าไปกลัวอะไรกับ อี เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส มันแพ้กับน้ำจืดแกว่า ผมได้คำนั้นเออ ก็ก็คุยกันว่าเออต้องเอาน้ำฝนไปขังไว้ก่อนถ้าเป็น อี เอ็ม เอส นะ แล้วก็พอ เอ่อ ด็อกเตอร์ประพันธ์ศักดิ์ไปประชุมที่ไปสัมมนาที่ปัตตานีแกบอกว่า ไม่ต้องใช้แล้วแคลเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมคลอไรด์อะไร แกบอก ถ้าเลี้ยงบ่อดินนะหมายถึงบ่อดินหมายถึงสูตรคนจนนี่บ่อดินนี่ ไม่ต้องใช้แล้วแกบอก แคลเซียมคลอไรด์แมกนีเซียมคลอไรด์ใช้แต่ปูนมันอย่างเดียวได้ผล ผมก็ใช้แต่ปูนมันอย่างเดียว ปูพื้นบ่อ บ่อหนึ่งสามตันสี่ตันถ้าบ่อที่ บ่อที่ บ่อที่หนักๆยกตัวอย่างบ่อที่ผมไปขยายอีกห้าความนี่ ปีปีที่แล้วนี่ขยายเพิ่มอีกห้าความเขาเอามาให้เอามาให้ว่าช่วยไปทำหน่อย อีกห้าความ ไปเจอสนิมแดงผมลงปูนมานบ่อหนึ่งหกตันเลย เลี้ยงผ่าน เลี้ยงผ่าน ที่ผมภูมิใจที่สุดณวันนี้ มีอยู่บ่อหนึ่ง ของเพื่อนผม จะไม่เลี้ยงแล้วกุ้ง จะไม่เลี้ยงแล้วจะหนีไปเลี้ยงปูอะไรแล้วไปทำบ่อปูอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมเรียกไปคุยเลยว่าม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 าหุ้นกับผม ผมจะนะแกบอกไม่หุ้นแล้ว แกไม่อยากเป็นหนี้แล้ว แกบอก ผมว่าเอาแบบนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นหนี้อะไร เอาทุนผมไปทั้งหมดเลยไปเอาที่บ่อผมหมดเลย ตั้งแต่ พี อี ที่กั้นบ่อ ปูนมันผมก็สั่งไว้ให้เรียบร้อย ลงอะไรสูตรคนจนทั้งหมดไปเอาที่ผมหมด ลูกกุ้งผมก็สั่งมาให้ อาหารก็ บอกเลยไปเอาที่เอเย่นตรงนั้น ผมโทรสั่งมาให้มั่งอะไรมั่งณวันนี้ ได้เจ็ดสิบกว่าวัน ห้าสิบกว่าตัวแล้ว โอ้ผมภูมิใจมากเลย แล้วผมบอกเลยผมบอกด้วย เอาที่ผม ถ้าขาดทุน ไม่ต้องจ่ายสักตังค์เดียว แต่ถ้ากำไร จะแบ่งผมมั่ง ผมจะเอากำไรนั้นนั้นผมจะไม่เอาไปไหน เอาไว้ทำบุญ ผมตั้งใจแบบนั้นนะตอนนี้ได้ห้าสิบเจ็ดตัวแล้ว แกบอกว่าจะทำไซส์สามสิบ นะครับก็ ผมเอ่ยอาจารย์ให้หมดก่อนนะครับ ดอกเตอร์เบิร์ด จากปมหนึ่งที่ผมได้มานะ เอ่อ นายสัตวแพทย์ เอ่อ สุวรรณลิ้มเจริญ หมอเจี๊ยบนั่งอยู่นี้ผมไปดูที่บอกแกหลายรอบกว่าจะจะจะมาเลี้ยงได้นะครับแล้วก็ของหมอสายัน ก็ทำคล้ายๆกับบล็อกหมอเจี๊ยบอะไรนี่แหละที่เตรียมน้ำผมเตรียมสูตรของหมอเจี๊ยบด้วยหมอสายันด้วยเอามาผสมผสานกัน แล้วก็ของอาจารย์วีระมาริน ที่ไปดู สูตรข้าวต้ม สูตรอาหารเตรียมอาหารก่อนก่อนที่จะ ปล่อยกุ้ง สูตรของอาจารย์วีระมารินสูตรข้าวต้มเดี๋ยวมีรายละเอียด ของสูตรแต่ของแต่ละอาจารย์ผมจะบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งถ้ามีเวลา นะคุณสุทินคุ้มชน ตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วอยู่ที่ตราด ผมไปเอามาน้ำปลาหมัก แกหมักปลาเป็นถังปลากระพงผมก็เอามาหมักของผมเหมือนกัน หมักกับปลานิลแต่ว่าหนักกับหมักกับน้ำหมักสับปะรดมีสูตรอยู่ที่สูตรห้า สูตรห้าสูตรหกเป็นสูตรน้ำปลาหมัก นะครับแล้วก็ อาจารย์ไพโรจน์ ไพโรจน์ พิรักนุสิทธิ์ของ ซี พี ท่านบอกว่า ถ้ากุ้งกินอาหารมากเท่าไหร่ก็ต้องถ่ายน้ำมากเท่านั้น ผมก็ไปเอามาพอกุ้งกินอาหาร ตันกว่าผมก็เริ่มถ่ายแล้ว กินมากถ่ายมาก ถ้ากินสิบห้าตันก็ต้องถ่าย วันหนึ่งยี่สิบเซนถ้ากินยี่สิบตันแล้วก็ต้องถ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ่ายน้ำเติมน้ำไปสองตัวนะ ทีนี้ อาจารย์ไพโรจน์เหมือนกันไพโรจน์ นิมิตกุลนิมิตกุลไพบูลย์บริษัทซิดเข้มประธานทาบ้าตอนนี้ผมก็โทรหาแกตลอดตอนนั้นตอนที่เลี้ยงยังไม่ได้ ว่ายังไงอะกุ้ง แกว่ากินอาหารเท่าไหร่ผมว่ากินไปสองตันถ่ายน้ำเลยแกบอกถ่ายน้ำเลยสองตัน เนี่ยเป็นอาจารย์ที่ว่าแล้วก็ อีกเอ่อทั้งสองท่านก็คือคุณหมอวิชัย คุณหมอวิชัย ลาภจตุพรและลูกน้องแกก็คือ ธนวัฒน์ สุขสิริ ของบริษัทซิดเข้มปลาพี่เลี้ยง นะครับ ก็ เเลี้ยงมาได้ห้ารอบแล้ว แล้วก็ ยืนยันว่าเลี้ยงแบบคนจน เลี้ยงโดยไม่ต้องเอาขี้เลนออก แต่พอสี่ห้าปีหรือเจ็ดแปดรอบตอนนี้บ่อที่ผมเลี้ยงอยู่เจ็ดแปดบ่อนั้นเริ่มเอาขี้เลนออกแล้วสามบ่อ อีกอีกสี่บ่อยังยังไปได้อยู่ก็ไปได้ต่อ นะครับแล้วก็ที่ยืนยันว่าเลี้ยงได้จริง คือ เพิ่มตอนนี้เพื่อนเอาบ่อมาให้ช่วยเลี้ยงอีกห้าความ นะเลี้ยงไปแล้ว ได้ผลอยู่นะครับแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าต้องไปแก้ปัญหาเยอะ เป้าหมายสูงสุดนะครับเลี้ยงกุ้งผมตั้งใจว่าจะเลี้ยงกุ้งให้ ยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลาน คือถ้าช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมช่วยกันมาเอาสูตรคนจนไปเลี้ยงนี่สูตรคนจนนี่ไม่ทำลายธรรมชาติ ก็จะเลี้ยงไปได้ ชั่วลูกชั่วหลานผมคิดของผมแบบนั้นนะ ทำอย่างไรให้ยืนหยัดอยู่ได้ ผมเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงคนที่เลี้ยงได้บ้างเลี้ยงไม่ได้บ้างหลายคนไปปรึกษาผมก็ยินดีนะ ผมอยากจะให้ โดยเฉพาะในภาวะ แหล่งน้ำเสื่อมโทรมนี่อยากจะให้พวกเราได้ประคองตัวเอาไว้โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงได้บ้างเลี้ยงไม่ได้อะประคองตัวให้รอดไปสักสองสามปีก่อน ทำไมที่ผมพูดแบบนี้ ผมเชื่อว่าอีกสองสามปีน้ำจะดีขึ้น พอน้ำจะดีขึ้นโอกาสจะเลี้ยงง่ายมีขึ้นแต่ ส่วนคนที่ไม่สามารถประคองตัวได้ก็จะ ก็จะต้องถอยออกไปเสียก่อนตรงนี้เป็นที่น่าเสียดาย มันมีความเสี่ยง สี่ตัว ดินน้ำ ลูกกุ้ง การจัดการ ถ้าทั้งสี่ตัวนี้ไม่ดีตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าดีตัวเดียวข้อที่สองดีตัวเดียว ดินดีเฉพาะลูกกุ้ง ก็ตายเหมือนกัน ข้อที่สามถ้าดีสองตัว ห้าสิบห้าสิบ ข้อที่สี่ถ้าดีสองเออดีสองตัวเออดีเฉพาะบ่อดีเฉพาะการจัดการแต่ลูกกุ้งก็ไม่ดีอะไรไม่ดีก็โอกาสตายดี โอกาสรอดตัวเดียว คือทั้งดินพื้นบ่อก็ดี น้ำก็ดีลูกกุ้งก็ดี การจัดการก็ดีรับรอง เลี้ยงได้ไม่ว่าวิธีไหน คนที่เลี้ยงได้ณวันนี้ผมผมประเมินแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เลี้ยงได้ที่เขาพบวิธีเลี้ยงได้คนพวกนี้ไม่เป็นห่วงเลยแต่เป็นห่วงคนที่พบ เลี้ยงสองรอบรอบที่สามตาย ตรงนี้น่าเป็นห่วง ต้องประเมินตนเองแล้ว ว่า หนึ่งตนเองมีทุนมากพอไหมที่จะเลี้ยงต่อไป ถ้าไม่มากพอนะ มันมีความเสี่ยงสูงต้องชะลอไว้ก่อน หาวิสองหาวิธีการก่อนให้มั่นใจว่าเลี้ยงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะเลี้ยง นะแล้วก็ต้องดูสภาพบ่อของตนเองด้วย นะ ว่าเออเป็นยังไง แล้วก็อย่าโลภ เวลาเลี้ยงอย่าโลภ นะเลี้ยงตามความสามารถของบ่อ หาวิธีการเลี้ยง นะ ถ้าสูตรคนจนนี่ปล่อยทีละบ่อครับ ผมมีเจ็ดบ่อผมปล่อยบ่อเดียวก่อน พอบ่อที่หนึ่ง เห็นว่ามันได้เบี้ยแน่นอนแล้วบ่อที่สองตามมาพอบ่อที่สองตามมา ชนะเหมือนกันสามสี่ตามมาเลยห้าหกตามมาเลยเจ็ดตามมาเลย นะ ที่ตั้งความ ถ้าที่ตั้งความนี่ผมดูแล้ว ถ้าอยู่ในเขตที่เรียกว่าเป็นสลัมนะผมเรียกว่าเป็นสลัม คือบ่อเพื่อนเยอะ ต้องดูให้ดี ต้องดูให้ดีนะโรคระบาดมีไหมเพื่อนตายไหมคุณภาพน้ำในคลองเป็นยังไง นะ ช่วงไหนที่ควรจะเลี้ยงโดยเฉพาะคนที่คนที่ คนที่มีความเสี่ยงอยู่นะที่ผมเน้นย้ำว่าคนที่มีความเสี่ยงที่ว่าขาดทุนอยู่นะ ถ้าขาดทุนอยู่ถ้าเสี่ยงลงไป ยิ่งโอกาส ตายมีเยอะ นะ ต้องหลีกเลี่ยงต้องหลีกเลี่ยง ข้อที่เก้า ถ้าเรามีบ่อหลายบ่อ เลี้ยงไปแล้วสองรอบติดต่อกัน แล้วพอรอบที่สาม พอรอบที่สองบางทีนะ เลี้ยงบ่อที่รอบที่หนึ่งเลี้ยงได้ดี พอบ่อที่สองรอบที่สอง บางทีกุ้งบังคับให้จับ บางทีกุ้ง เอ่อจะพาไปหน้าสี่พาไปไม่ได้แล้ว พอเจ็ดสิบวันเจอขี้ขาว ห้าสิบวันกุ้งร่วง ต้องจับ ขณะที่เราจับกุ้งตาย รอบที่สอง ขณะที่เราจับกุ้งตายรอบที่สอง เราหารู้ไม่ว่า มันขวางเชื้อโรคอยู่ในบ่อรอบที่สามแล้ว ที่จะไปรอบที่สาม บ่อเรามีเชื้อแล้วนะ เพื่อนผมเลี้ยงมาได้สองรอบ มันคิดว่ามัน ใช่แล้วพอรอบที่สามทำไมมันตาย บอก มึงไม่รู้ เชื้อโรคตอนที่มึงมึงจับกุ้งอ่ะกุ้งบังคับให้มึงจับกุ้งตายแล้วห้าสิบตัว มันมีเชื้อโรคขวางอยู่แล้ว พอพอไปปั๊บจัดการไม่ดีรอบที่สามไปเลย นี่จุดสำคัญอันตรายเลย นะครับสรุปก็คือต้องมีข้อมูลดี ต้องรู้ว่าเวลาไหนควรเลี้ยงสถานที่ไหนควรเลี้ยงรู้จักประเมินตนเองนะวางแผนให้ดีจัดการดีก็จะเลี้ยงได้ทุกรอบ นะ โอเคก็มาเน้นย้ำว่าเตรียมบ่อ นะ โอเคเตรียมบ่อ เตรียมบ่อของผมนี่ ครั้งแรกเลย ต้องดูประวัติบ่อ เน้นย้ำเลยต้องดูประวัติบ่อว่า รอบที่แล้ว กุ้งเป็นอะไร ดูประวัติบ่อที่เราจะเลี้ยงนี่ ถ้ารอบที่แล้วมีกุ้งตายนะ ต้องหนึ่งถ้าเป็นไปได้หยุดก่อน เคลียร์ให้ดี ตายด้วยอะไร ถ้าตายด้วย อี เอ็ม เอส รอบถึงว่าเอาเอายาฆ่าเชื้อไปดำก็ก็มาอีก แต่ต้องพักและปล่อยปลาลงไปปล่อยน้ำจืดลงไปปล่อยน้ำฝนลงไปเคลียร์มัน นะต้องยอมถ้าเป็นตัวแดง ต้องเคลียร์ให้หมดปูเนี่ยตัวสำคัญ แล้วก็ฆ่าพาหะให้หมดทุกอย่าง พาหะทุกอย่างต้องฆ่าให้หมดที่สำคัญที่สุด ก็คือหอยเจดีครับ หอยเจดีอย่าให้มีเลย ถ้ามีหอยเจดีนี่ ถ้าบ่อไหนฆ่าหอยเจดีไม่ได้อย่าไปเลี้ยง ถ้าเลี้ยงแล้วโอกาสห้าสิบห้าสิบ ถึงไปได้ก็ไปได้ไม่ดี นะ หลังจากลงลงฆ่าพาหะให้หมดหอยเจดีให้หมด เสร็จ ก็ เอ่อ เข้าน้ำ กรองน้ำกับผ้ามุ้งเนี่ยธรรมดาพอกรองเสร็จ นะครับลงปูนมาน ลงปูนมานบ่อหนึ่งห้าร้อยถึงตันหนึ่ง หรือสองตันถ้าบ่อเป็นสนิม นะ พอฆ่าพาหะฆ่าอะไรหมดแล้วก็ตากให้ดีนะ ถ้าว่าบ่อไหนน้ำซึมๆตากได้ไม่ดีก็ดำกากชาลงไป กากชานี่มีเคล็ดลับอยู่นิดนึง ถ้าน้ำจืดเอาเกลือลงไปหมักกับกากชาแล้วสาดไปบนตัวหอย น้ำแฉะๆนะสาดบนตัวหอยตายหมด ตายหมด นะ แล้วก็ฉีด ฉีดปมหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งให้ทั่ว ทั่ว ฉีดปมหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งให้ทั่ว พอลงปูนมานเสร็จ ก็เข้าน้ำเลยเข้าน้ำก็ลงฆ่าพาหะ ผมใช้แม็กห้าร้อย สองขวดตามตามสูตรเขาเลยแล้วก็ใช้เอ่อเพื่อฆ่าพาหะกันตัวแดง ผมผมคิดของผมนะว่าถูกไม่ถูกไม่รู้ ฆ่าสาหร่าย ใช้ copper ฆ่าลูกหอยฆ่าอะไรใช้ copper ไม่เอาสาหร่ายไม่เอา ไม่เอาอะไรแล้วก็ฆ่าแพลงก์ตอนใช้คลอรีน ไม่เอาแพลงก์ตอนด้วย drop น้ำไปเลยให้มัน drop ไปเลยให้มันใสไปเลย ทิ้งไว้เจ็ดวันถึงสิบวัน เพราะปมหนึ่งเลย สูตรสอง อันนี้สูตรของหมอเจี๊ยบ กับหมอสายันเอามาผสมกัน นะแต่ผมเอามาคิดของผมเอง ว่าลงเท่านี้ น้ำสองร้อยลิตร กากน้ำตาลห้ากิโลรำละเอียดสามกิโลแป้งมันสามถุงคือกิโลครึ่ง นะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็ ลง ลงห้าวันลากโซ่ หลังจากหมดฤทธิ์ยาเจ็ดถึงสิบวันแล้วลากโซ่อีกห้าวัน ลากโซ่ลงลงตรงนี้ไปพอลากโซ่เสร็จ ลงลูกกุ้งได้เลย แล้วหลังจากลงลูกกุ้งก็ หมักอาหารเลย หมักอาหารตามสูตรสูตรสี่ นะเอาให้กุ้งกินอาหารหมักก่อนสิบห้าวัน ไม่ต้องกินอาหารเม็ด โอ้รับรองกุ้งโตดีไอ้นี้สูตรของกาแฟดำ นะโอเคหลังจากหมักอาหารเสร็จ ใช้สูตรน้ำปลาหมักคลุกอาหารให้กุ้งกิน นะ แล้วก็สูตรน้ำปลาหมักก็มีอยู่แล้วในสูตรคนจนน้ำหมักสับปะรดกากน้ำตาลอะไรนะมันเวลามันหมดแล้วก็ปล่อยปลาพี่เลี้ยง ปลาพี่เลี้ยงนี่เคล็ดลับที่ปล่อยอยู่นิดเดียว คือต้องให้กุ้งเป็นเจ้าของยอก่อน ถ้ากุ้งยังไม่เป็นเจ้าของยออย่าไปปล่อยปลาพี่เลี้ยงปลาจะมาเป็นเจ้าของปลามาบอกว่ายอนี้ของฉัน แต่ถ้าวัน ยี่สิบห้าวัน เอ่อปลายปล่อยปลานิลเอ่อกุ้งเข้ายอแน่นแล้วเราเช็คยอได้หมดทุกยอแล้ว ปล่อยปลาลงไปปลาไม่กล้ามาแย่งกุ้ง กุ้งบอกว่ายอนี้เป็นของฉันนะ ผมเคย เคยมีประสบการณ์ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเล่าที่จันทร์อีกทีหนึ่ง ว่าทำไมถึงถึงใครเป็นเจ้าของ ยอก็หมดเวลาพอดีครับขอบคุณมากครับครับ
ครับผม ขอบพระคุณท่านอาจารย์วศินครับยังไงผมขออนุญาตขอเสียง
ถามอาจารย์วศินเพิ่มเติมครับบ่ออาจารย์วศินนี่มี central drain ไหมครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ตลอดการเลี้ยงนี่ความเค็มไม่เกินห้าใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณห้า แล้วก็ถ้า ขอบไหนความเค็มเดินหน้า
ครับ
ห้าแล้วเติมน้ำความเค็มห้าไปตลอดหรือว่าเพิ่มเป็นหกเพิ่มเป็นเจ็ดเพิ่มเป็นแปดเพิ่มเป็นสิบกุ้งจะดีมากเลย
อืม
แต่ถ้าวันไหน เลี้ยงความเค็มห้าแล้วมันพอปลายปีนี่ความเค็มมันถอย ถ้าถอยนี่ต้อง ต้องเบรกอาหารหน่อยเวลาถอยแล้วกุ้งก็จะเริ่มถอยเหมือนกันครับ
ครับผม ถามอีกเรื่องเดียวครับเอ่อระบบของอาจารย์นะครับ น้ำหมุนเวียนไหมครับ หรือว่าเอาน้ำใหม่เข้าทุกปี
อ๋อน้ำน้ำหมุนเวียนแต่ถ้าน้ำหมุนเวียนไม่พอก็จะไปสูบน้ำที่บ่อพักล็อกเอาไว้ก่อน ล็อกเอาไว้ ล็อกเอาไว้แล้วเอาน้ำนั้นไปตรวจ
ครับ
ไปตรวจว่าไม่มีเชื้อแล้วค่อยปล่อยเข้ามาหมุนเวียน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสริมนิดนึงนะก็จริงๆแล้วชื่อเนี่ยนะ เลี้ยงกุ้งสูตรคนจนนะ คนฟังแล้วตกใจนะ คนเลี้ยงกุ้งนี่จนหมดเลยไง ผมผมดูโพสต์ที่เขาโพสต์ในกลุ่มที่ อีกกลุ่มหนึ่งนะซึ่งเป็นอาจารย์ทางสังคม เขาบอกว่า เมื่อวานไฟดับใช่ไหม มีไฟดับสองชั่วโมงหรืออะไรเนี่ยนะเขาก็โพสต์เขาบอกว่าท่านณรงค์กรก็ จัดการได้เก่งมากเพราะท่านเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมที่เปิดงาน ก็บอกว่าคนเลี้ยงกุ้งที่มาในงานเนี่ยนะขับรถเบนซ์กับรถ บี เอ็ม ทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าอธิบดีกรมประมงมารถกรมนะ ก็ปกติเขาพูดให้ ฟังดูเหมือนกับคนเลี้ยงกุ้งนี่รวยทั้งนั้นเลยนะพอมาฟังวันนี้อาจารย์วศินบอกว่า เลี้ยงกุ้งสู่คนจนนะ ผมเคยพาลูกไปนั่งทานอาหารที่ร้านนะ ร้านนี่ ร้านใช้ได้เลยนะ เขามีคำ เขียนเป็น อะไรไว้เยอะเลยคำดีๆนะ เขาบอกว่า ถ้าเรากินแบบคนรวยนะ เราไม่มีทางรวยได้เลยนะ ถ้าเรากินแบบคนจนเนี่ยเราไม่มีทางจนเลยนะ ผมถามลูกชายบอก ต้นตกลงเรารวยหรือจน ลูกบอกเออ ผมก็ไม่รู้ แต่เราดูเหมือนกับเรากินแบบคนรวยนะ ไม่รู้ลูกด่าเราเปล่านะ เพราะฉะนั้นสรุปนะ ถ้าเราใช้จ่ายแบบคนรวยเนี่ยเราไม่มีทางรวย เราใช้จ่ายแบบคนจนเราไม่มีทางจน เราเลี้ยงแบบคนจนเราไม่มีทางจน ถูกไหม ถ้าเราเอาไอ้คำที่เขาเขียนไว้มาปฏิปต่อ เพราะอาจารย์มองว่า เราแบบเลี้ยงแบบรัดกุม ประเมินตัวเองไว้ว่ามันเสี่ยง แต่ถ้าดูจากที่ของอาจารย์นะที่เลี้ยงได้นะ ถ้าสรุปเป็นวิชาการนะ หนึ่ง ตอนช่วงที่มีพายุหน้าฝนเนี่ยอาจารย์ไม่เลี้ยง อาจารย์เก็บน้ำฝน เพราะพอเก็บน้ำฝนน้ำฝนคือน้ำจืดถูกไหม เชื้อ อี เอ็ม เอส คือเกิดจาก Vibrio parahaemolyticus สายพันธุ์ที่มี ยีนพิเศษที่สร้างสารพิษถูกไหม เอาพูดให้เข้าใจง่ายว่าสายพันธุ์พิเศษแล้วกัน Vibrio para Vibrio เนี่ยเป็นแบคทีเรียน้ำเค็ม เพราะฉะนั้นความรุนแรงของทำให้เกิดเชื้อโรคมันต้องความเค็มต้องสูงหรือความเค็มปกติ ถามว่าความเค็มต่ำทำให้เกิด เอ็ม เอส ได้ไหมได้แต่น้อยลง มันไม่ตายนะมันอยู่แต่โอกาสที่มันจะ ทำให้เกิดความรุนแรงให้ก่อโรคมันน้อยลง เพราะอาจารย์ใช้น้ำฝน เก็บไว้ในบ่อกุ้งที่จับเสร็จไปแล้ว อาจารย์ไม่ได้เอาเลนออกนะตอนนี้คนฟังต้องฟังให้ดีนะ ของอาจารย์วศินไม่ได้เอาเลนออก แต่ใช้น้ำฝน ที่ตกลงมากับน้ำเค็มบางส่วนที่อยู่เก่า บำบัดหลายเดือนนะ เชื้อไปหมดแล้วนะทุกอย่างมันย่อยมันเปลี่ยนไปเป็นของไม่ดีมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ฟังถ้าเผื่อ เพิ่งจับกุ้งเสร็จแล้วบอกว่าสี่ห้ารอบเอาเลนออกครั้งหนึ่ง แต่รอบที่แล้วตัวแดงก็มา อี เอ็ม เอส ก็มี ขี้ขาวก็เต็มไปหมดแล้วไม่เอาเลนออกแล้วก็เลี้ยงต่อเลยนี่เป็นเรื่องนะ เพราะเวลาฟังต้องฟังให้เข้าใจนะว่า ถ้าของใครที่มีปัญหาอยู่ก่อน เลนต้องเคลียร์นะต้องเอาออกนะ ของอาจารย์ก็เหมือนกันถ้ารอบไหนเป็นอาจารย์บอกว่าต้องฆ่าเชื้อถูกไหม ต้องจัดการเพราะฉะนั้นในของอาจารย์ประสินที่ไม่ได้เอาเลนออกเลยตั้งสี่ห้ารอบเนี่ยหมายถึงว่าเลี้ยงเสร็จ ถูกไหมไม่มีแต่ต้นเลนเพราะเลนมันต้องอยู่กองอยู่แต่เนื่องจากความเค็มต่ำ อาจารย์พักน้ำนานมากเชื้อไม่มีอยู่แล้ว นะ ดินดีก็หมายถึงว่าเตรียมน้ำเตรียมดินดีมากปล่อยมันย่อยไปเลยของมันไปหมด น้ำดีอยู่แล้วเพราะความเค็มต่ำ พักก็นาน ลูกกุ้ง คัดมาดีจัดการก็ดีนะเพราะความเค็มไม่สูงแล้วก็ จากที่เคยดูภาพของอาจารย์ที่อาจารย์ส่งมาให้ผมนะ อาจารย์มีบอกพักน้ำเยอะมาก มีเหลือๆเลยพูดง่ายๆว่าเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นการจัดการมันจะง่ายโดยไม่จำเป็นจะต้องดูดเลนกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจารย์ของอาจารย์ไม่มีเลย มันถึงได้ผล โดยเฉพาะปลาพี่เลี้ยงที่อาจารย์ใช้ไปเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากถูกไหมใส่ไปบ่อหนึ่งสักสามสี่ร้อยตัวมั้งใช่ไหม บ่อบ่อไอ้ปลานิลที่ใส่เป็นปลาพี่เลี้ยง
ปล่อย อ๋อปล่อยไอ้ไอ้ ไร่ละห้าร้อยตัว
ห้าร้อยตัวไร่ละห้าร้อยตัวนะ
ครับครับ
แต่กุ้งต้องโตแล้วนะใช่ไหม
ใช่กุ้งต้องโตแล้ว
กุ้งต้องกุ้งต้องโตแล้วจะได้ไม่ไปแย่งอาหารมาก
อ่ากุ้ง
ปลาก็ไปช่วยทำกินในพวกอะไรต่ออะไรแล้วก็สีน้ำนะพวกพวกปลานิลเนี่ย ในลำไส้ของมันมันจะมีแบคทีเรียตัวดีๆเยอะ ทีนี้กลับมาว่าของอาจารย์ที่ ทำไมไม่มีปัญหาขี้ขาวเนี่ยนะ อาจารย์ หมัก อาหารที่จะให้กุ้งเนี่ยช่วงแรกหมัก เพราะหมักเนี่ยโดยจุลินทรีย์ จะเป็นปมหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เพราะการหมักแบบนั้นเนี่ย โอกาส ที่สารอะไรต่างๆที่อยู่ในกากถั่วเหลืองหรืออะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวไปพาดเป็นอาหารอาหารก็ยุ่งอีกนะ เอาง่ายๆว่ากากถั่วเหลืองแล้วกันเอาเอาตรงๆกันเลย พวกนี้จะโดนจุลินทรีย์ย่อยพวกสารที่จะเป็น มีปัญหาทางโภชนาการต้านโภชนาการทั้งหลายแหล่ ไปหมดโดยเฉพาะกุ้งตัวเล็กกุ้งวัยอ่อนเนี่ยยิ่งโอกาสเซนซิทีฟไวต่อการเปลี่ยนแปลงของพวกไมโครวิไลในตับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยหมักเสร็จสารพวกนั้นมันไม่เหลือแล้ว แล้วพอมันเหมือนกับเหลวนะเหมือนกับของแบบใส่ไปปั๊บเนี่ยลูกกุ้งมันก็กินง่ายถูกไหมถ้าเป็นอาหารเม็ดอยู่ไม่ได้เป็นการหมักเนี่ยไม่รู้จะหาเจอเปล่า แสนละสองสองกิโลต่อวันเนี่ยไม่รู้หาเจอเปล่าแต่พอหมักแบบนี้มันละลายถูกไหมมันเป็นแบบ เป็นแบบเหมือนกับในโรงเพาะมันได้กินอาจารย์เลยมองว่า เบื้องต้นที่ทำอาหารแบบ แบบของหมอเจี๊ยบทำแบบของหมอสายันของที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ยมันถึงทำให้ลูกกุ้งแข็งแรง น่าจะเป็นประเด็นแล้วอาจารย์ใช้สี่ ดีนะก็เตรียมดินก็เตรียมดีนะ แล้วก็น้ำก็ดีแล้วก็ลูกกุ้งก็ดีจัดการก็ดีมันก็เลยได้หมด นะครับอันนี้ก็เป็น <coughs> เป็นหัวใจนะแต่ก็อยากฝากว่า สำหรับรายที่ไม่มี พร้อมแบบนี้ ไปทำตามไม่ง่ายนะ เหมาะกับพวกเขตน้ำจืด หรือถ้าภาคใต้ก็คือพวกที่ความเค็มต่ำๆแล้วก็เก็บน้ำหน้าฝนไว้ เลี้ยงผ่านหน้าแล้ง ท่านแนะนำนะ เก็บน้ำฝนที่ความเค็มไม่มีนะ บวกกับน้ำทะเลได้ความเค็มพอประมาณแล้วเอาเลี้ยงผ่านหน้าแล้งน่าจะเลี้ยงง่ายนะครับ
ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์ชะลอมากนะครับเดี๋ยวพี่เอ๋ยังมีคอมเมนต์ต่ออีกนิดเอาเชิญครับพี่เอ๋
ใช่พี่ พี่บอกว่าขอสองนาทีนะครับ
ได้ครับพี่เอ๋เชิญครับ
ก็ อาจารย์วศินนี่ท่านก็อยู่ปัตตานีนะครับ ก็บ้านเดียวกับผมนะครับ จริงแล้วการเลี้ยงกุ้งแบบคนจนที่อาจารย์วศินพูดมาตลอดเนี่ย มันรอบที่สิบแล้วอะครับ มันมันทำซ้ำจนมันได้กำไร น่าจะเปลี่ยนเป็นการเลี้ยงกุ้งแบบพอเพียง โดยมีกำไรให้เกินพอนะครับเนี่ยเพราะเห็นสามารถสร้างกำไรเยอะนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อี เอ็ม เอส เอง ด้วยความที่ว่าเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าอาจารย์ใช้ความเค็มต่ำส่วนที่ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดก็คือว่าที่อาจารย์บอกว่าไม่ได้ใช้ตัวแร่ธาตุต่างๆเลยยกเว้นเรื่องของการปรุงมันตามทำตามที่อาจารย์ประพันธ์ศักดิ์พูด ซึ่งตอนนี้ท่านก็บรรยายอีกห้องหนึ่งนะครับ คืออาจารย์ประพันธ์ศักดิ์เนี่ยหลักหัวใจของอาจารย์ประพันธ์ศักดิ์คือการสร้างอัลคาไลน์ในบ่อทำให้ค่า พี เอช ไม่เปลี่ยนแปลงทำให้ทุกอย่างมันค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องที่อันนึงที่ผมอยากจะบอกว่าดีมากๆก็คืออาจารย์วศินเนี่ยท่านจะทยอยปล่อยเลี้ยง ถ้าบ่อนี้มั่นใจว่าผ่านแน่ก็ค่อยเริ่มลงบ่อที่สองถ้าบ่อที่สองมั่นใจผ่านแน่แล้วก็ให้ลงบ่อที่สามจะไม่ใช่ว่าลงติดกันพร้อมกันหมดเลย เพราะฉะนั้นคือความไม่ประมาทก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้อาจารย์วศินนะครับ ส่วนเรื่องการกำจัดหอยก็มันไปสอดคล้องกับอัลคาไลน์ถ้าไม่กำจัดหอยอัลคาไลน์ก็จะหายไปคุณภาพน้ำก็จะไม่นิ่ง ก็มีประมาณแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณ commentator ทั้งสองท่านนะครับ